ทีมของรัฐมนตรีนำโดยทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์หัวหน้าคณะทำงานของรมว.
ค่ะ เป็นหัวหน้าคณะทำงานของรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมเนี่ยก็นำทีมไป
ใช่ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเกิดวิวาทะกับคนของซินเคอหยวน
ค่ะ
คุณทิติพัฒน์แกบอกว่าเธอก็บอกว่าเธอจะตัดตัวอย่างเหล็กที่ถูกอายัดส่งไปตรวจที่สถาบันเหล็ก
ใช่ เหล็กและเหล็กกล้า
อยากจะตรวจกันอีกทีอยากจะชักตัวอย่างไปตรวจซ้ำอีกที
ใช่ค่ะ ใช่ เพื่อเทียบกับไอ้ที่ตรวจวัดจากเก็บจากสตงซากตึกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาต้องไปเปรียบเทียบ
ในทางเคมีมันอาจจะสามารถเปรียบเทียบกันได้นะ
ค่ะ
ระหว่างเหล็กซินเคอหยวนที่ซากตึกสตงกับเหล็กซินเคอหยวนที่ค้างอยู่ในโรงงานที่อายัดเอาไว้อยากจะเอาไปตรวจนั่นเลยครับ
อยู่ในโรงงานที่สั่งอายัดไว้ ค่ะ
ปรากฏว่าคนของซินเคอหยวนต่อล้อต่อเถียงไม่ยอม
อืม ค่ะ
เรียกร้องให้ส่งไปตรวจที่สถาบันยานยนต์
ใช่ ยังไงล่ะ
คุณทิติพัฒน์ก็ถามตรงๆกับคนของซินเคอหยวนทำไมต้องเป็นสถาบันยานยนต์ทำไม
อืม ตรวจ
ไปตรวจที่สถาบันเหล็กไม่ได้
อืม
ตอนที่คุณจะขอการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
มอก.
ขอมอก.
คุณส่งไปที่ไหน
คุณส่งไปตรวจที่สถาบันเหล็กใช่ไหม
ใช่
พอถึงเวลาจะตรวจซ้ำทำไมไปสถาบันเหล็กไม่ได้ทำไมต้องต่อล้อต่อเถียงต่อรองให้ส่งไปที่สถาบันยานยนต์เพราะอะไรไปฟังอาการหัวหมอของคนซินเคอหยวนหน่อยครับ
มาไปสถาบันยานยนต์ ฟังช็อตนั้นนะ เชิญค่ะ
ก็อย่างที่เรียนไงคะว่าอันนี้มันเป็นสถาบันยานยนต์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ส่วนอันนี้มันเป็นสถาบันเหล็กถูกไหมคะตอนที่ท่านขอมอก.ในการที่จะขอมาตรฐานมอก.เนี่ยตัวมอก.ก็คือตัวที่เป็นมาตรฐานบังคับ
ใช่ ครับ
กับเหล็กท่านเนี่ยท่านขอตอนก่อนที่ท่านจะได้มอก.เนี่ยท่านต้องส่งตรวจก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
ท่านส่งไปที่สถาบันไหนคะ
สถาบันเหล็กกล้า
ใช่แล้วท่าน
ตัวนี้คือผมไม่รู้นะว่าจะตกสูงไหน
ไม่ได้ก่อนที่ท่านจะได้มอก.เนี่ยท่านต้องส่งเหล็กไปทดสอบก่อนเพื่อที่จะขอมอก.เนี่ยท่านส่งไปที่ไหน
ที่ไหนก็ตามสถาบันที่กำหนด
ก็คือสถาบันเหล็กถูกไหม
แต่ผมขออธิบายตัวนี้นะคือเพื่ออยากให้ความเข้าใจ
เข้าใจแต่คืออย่างที่เรียนว่า
ก็เลย มีประเด็นตรงที่ว่าอยากให้ไปเทสสองสถาบัน
ไม่ได้ขัดข้องไงคะอย่างที่เรียนว่าไม่ได้ขัดข้องแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสถาบันเหล็กกล้าเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหน้าที่ในการตรวจพิสูจน์คุณภาพเหล็กถูกไหมคะชื่อสถาบันยานยนต์มันก็ไว้สำหรับตรวจเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ยานยนต์
โอเค นะ ครับผม แต่ท่านดูนะคือสถาบันเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยในความสามารถแม่นยำของโบลอนนี่คือ
แต่ว่า
0.09 หา 0.02 ตัวแล้วก็ 25 คือท่านใช้แค่สถาบันนี้ไปเทสแล้วบอกว่าโบลอนพวกผมไม่ผ่านแล้วก็มายึดอายัด
ก็อย่างที่เรียนไงคะว่า อย่างที่เรียนไงคะว่าหนึ่งเนี่ยก่อนที่ท่านจะได้รับมอก.ถูกไหมคะท่านจะต้องส่งเหล็กเนี่ยไปตรวจที่สถาบันเหล็กเพื่อที่จะได้ออกมอก.ก็คือไอตัวมอก.ถูกไหม
คือแบบ ครับผม
ทีนี้พอวันหนึ่งเนี่ยเกิดเหตุการณ์เนี่ยเราเข้ามาเอาตัวอย่างเหล็ก จากในที่เกิดเหตุเนี่ย
ครับผม ครับผม
ไปตรวจก็ตรวจที่สถาบันเหล็กที่ท่านขอมอก.นั่นแหละ แต่พอมันตกท่านไม่ยอมรับท่านไม่ยอมรับไม่ได้ว่าอะไร
ใช่ครับ คือผมไม่ใช่ว่าคือผม
ท่านขออุทธรณ์ ท่านขออุทธรณ์ถูกไหม
ใช่ครับ
เราให้อุทธรณ์แล้วท่านก็ส่งตัวแทนเข้าไปร่วมในการที่ตรวจสอบด้วยถูกไหมคะ
ครับ
ครั้งที่สองก็ตกถูกไหม
ใช่และครั้งที่3ผมก็เลยมีขอไปที่สถาบันยานยนต์ แต่ว่ายังไม่มีคำตอบ
แต่ว่า คืออย่างที่เรียนว่า
เพราะฉะนั้นคือครั้งนี้ถ้ามาเก็บตัวอย่างผมจะให้ไปทั้งสองสถาบันก็เลยผมก็เลยอธิบ เพื่ออยากให้สื่อมันเข้าใจว่าทำไมสถาบันเหล็กกล้าแห่งประเทศไทยผมอธิบายแค่โบลอนนะท่านนะขอโทษทีนะครับนะ
ค่ะก็คืออย่างที่เรียนไงคะว่า
คำว่าโบลอนนะครับ
เราให้ความเป็นธรรมกับคุณไม่ใช่ว่าไม่เคยให้ความเป็นธรรมกับคุณคุณขอมาเราก็ให้อุทธรณ์
ครับผมครับผม ครับ ครับ
ถูกไหมคะแล้วครั้งนี้เราจะมาเก็บครั้งที่3เนี่ยก็จะเอาไปตรวจให้
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
นะคะ ค่ะก็ตามนั้นเองแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าถ้าจะมาบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องไปขอยานยนต์ก็ตอนแรกคุณขอมอก.คุณขอที่สถาบันเหล็กพอถึงเวลาปุ๊บสถาบันเหล็กคุณไม่พอใจผลการตรวจคุณบอกคุณขอไปยานยนต์อันนี้มันดูแปลกแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพื่อความ
ครับผม คือ ผม
โปร่งใส
ได้ครับ
ยินดีค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
เอา
โอเค
ตรวจเป็นสองที่เลย
ตอนจะขอบอกส่งเหล็กไปตรวจที่สถาบันเหล็ก
เออ
พอมีปัญหาจะตรวจซ้ำ
เออ
กระทรวงอุตสาหกรรมจะส่งไปตรวจที่สถาบันเหล็กเกิด
สถาบันเหล็กอีก ไม่โอเคละอยากจะขอไปสถาบันยานยนต์ละ
ไม่โอเค อะไรวะเนี่ย
ก็ไม่ต้องเป็นปัญหาตรวจมันทั้งสองสถาบันเลย
ทีนี้ถ้าฟังคลิปให้ยาวกว่านี้จะพบว่าตัวแทนซินเคอหยวนเขาอ้างว่ามาตรฐานที่เรียกว่ามาตรฐานโบลอน
โบรอน
ของยานยนต์เนี่ย มันต่ำกว่ามาตรฐานโบลอนของสถาบันเหล็ก
สถาบันเหล็ก
ก็แปลกนะ
งงสิเนี่ย